ในตอนนี้มีเพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกแบบนี้อยู่ไหมคะ รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เคยเก่ง เป็นคนที่เคยแกร่ง เป็นคนที่เคยทำอะไรด้วยตัวเอง และผ่านเรื่องราวหนักๆอะไรมาหลายๆอย่าง แต่ในวันนี้ทำไมเรารู้สึกว่าเราล้ามากเลย เราเหนื่อยมากเลย เพื่อนๆสงสัยไหมว่ามันเป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยเป็นแบบนี้เลย คลิปนี้นะคะครูนี่มีคำตอบมาให้ สาเหตุที่คุณเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะว่าที่ผ่านมานะคะ คุณใช้พลังงานของตัวเอง ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ก็เหมือนกับแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในตัวคุณ ในการผลักดันทุกอย่างให้มันประสบความสำเร็จ ให้มันเป็นไปตามที่คุณต้องการ ทีนี้เมื่อคุณทำแบบนี้มาอย่างยาวนานเนี่ย แบตเตอรี่อันนั้นนะคะ มันก็ค่อยๆหมดลงไปเรื่อยๆ มันก็เกิดเป็นการสะสมความล้า ความเหนื่อยที่มันถูกสะสมมาอย่างยาวนาน แบตเตอรี่ก้อนนี้มันก็เริ่มเสื่อมลงเรื่อยๆ เสื่อมลงเรื่อยๆ พลังงานในนั้นมันก็ลดลงลดลงเรื่อยๆ คุณจึงรู้สึกแบบที่คุณเป็นอยู่ แล้วคุณก็สงสัยลึกๆว่าฉันไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันพาตัวเองผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ตลอด และฉันก็มีพลังในการผลักดันตัวเองมาตลอด แต่ณตอนนี้มันเป็นอะไร ตื่นขึ้นมาตอนเช้าบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณไม่มีพลังเลย มันเป็นเพราะอะไร คำตอบก็คืออย่างที่ครูนี่ได้ให้คุณไปนะคะ เมื่อคุณรู้คำตอบแล้วเนี่ย คำถามถัดมาคือ แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง ในคลิปนี้ครูนี่มีวิธีง่ายๆ เป็นขั้นตอนเริ่มต้นในการเริ่มแก้ปัญหานี้ ให้ทำแบบที่ครูนี่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะครูนี่นั่งพิงต้นไม้ แล้วก็นั่งอยู่ในสนามหญ้า วิธีนี้นะคะ มันเรียกว่าวิธีการชาร์จพลัง เราชาร์จพลังงานจากธรรมชาติเข้ามาสู่ตัวของเรา ในตอนเช้านะคะ ให้คุณลงมาเดินในสนามหญ้า ถ้าตอนเช้าไม่สะดวกเป็นตอนเย็นก็ได้นะ เดินด้วยเท้าเปล่า แล้วชาร์จแบตหรือว่าชาร์จพลังงานเนี่ยค่ะ จากธรรมชาติ จากดินนะคะ จากหญ้าเข้าสู่ตัวคุณ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีพลังเพิ่มมากขึ้น และเมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้ามีเวลาเหลือก็มานั่งพิงต้นไม้ เหมือนที่ครูนี่ทำอยู่ตอนนี้ มันรู้สึกดีมากๆเลย นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่สามารถทำได้ทุกวันเลย ก็คือการฟังเสียงที่มีคุณสมบัติเยียวยา ยกตัวอย่างเช่น ชุดเสียงยกใจที่ครูนี่ได้ทำออกมานะคะ เหมาะสำหรับใช้ฟังก่อนนอน ซึ่งมันจะช่วยเยียวยา ความรู้สึกต่างๆที่เรามีข้างในใจของเรา ความรู้สึกที่มันเป็นพลังงานด้านลบ เมื่อฟังเสียงเยียวยาอันนี้ มันก็จะช่วย ถูกยก ถูกละลายออกไปจากใจของคุณได้ คุณสามารถทดลองฟังตัวอย่างที่หน้าเพจของครูนี่ได้เลยนะคะ มีหลายคลิปเลยที่ครูนี่ได้เอาตัวอย่างมาโพสต์ไว้ให้ หรือถ้าหากว่าคุณสนใจอยากจะเข้าไปฟังแบบเต็มชุดเนี่ย ก็สามารถสมัครเข้าไปฟังได้เลยนะคะ ชุดเสียงยกใจตอนนี้ครูนี่ทำออกมานะคะ ชุดที่ 1 ชื่อว่าคืนนี้ครูจะปลอบใจเธอเอง ซึ่งจะมีทั้งหมด 8 ตอนกับ 1 โบนัสนะคะ แต่ละตอนจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมือนกัน และช่วยแก้ปัญหาทางความรู้สึกที่แตกต่างกันด้วยสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะคะครูฮันนี่มีราคาพิเศษมาให้ ราคาเต็มนะคะของชุดเสียงยกใจชุดนี้อยู่ที่ 990 บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นครูฮันนี่มีราคาพิเศษที่ 550 บาทมาให้กับคุณค่ะ ถ้าหากว่าสนใจนะคะสามารถ inbox หรือทักไปหาทีมงานได้ที่ LINE @kruhoney ค่ะ